ทุกคน สบายดี สาวแพรมาซื้อกับข้าวเรียบร้อยเลยทุกคนเนาะ สิมาซื้อกับข้าว สิมาซื้อหน่อไม้ แล้วกะเครื่องแกงหน่อไม้ทุกคน มื้อนี้สิแกงหน่อไม้ให้กินเนาะ เนี่ย มีรถขายกับข้าว แล้วก็รถผลไม้ แป๊บหนึ่งเด้อทุกคน เก็บค่าเลยเนี่ย หนูจะถ่ายเนี่ย รีวิว เนี่ย หนูไปซื้อแล้วทั้งสองร้านเลยนะ หนูซัพพอร์ตทั้งสองเลยนะพ่อ ทั้งของพ่อด้วยนะ เมื่อกี้นะ หนูจะไปซื้อหน่อไม้ เมื่อกี้หนูก็ซื้อทั้งร้านแม่ร้านพ่อนะคะ เนี่ย โอ้ นี่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ สวัสดีนะครับ เนี่ย โว้ย ขาหมูล้วนๆ เลยพ่อ โอ้ เยี่ยม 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 นี่ทุกคน นี่รถขายกับข้าว เห็นกะแวะได้เด้อเนี่ย เพิ่นมีของทุกอย่างทุกคนนี่
ปลากด ปลากดบ้านเฮา
ปลากดบ้านเฮา เพีย พูน โตใหญ่ๆ อู ปลาโตบักใหญ่มันทุกคนพูน โอ้
พ่อค้าก็หล่อ
พ่อค้าก็หล่อ แม่ค้าแฮงงามพู้นน่ะ แม่ แม่ หนูบอกแม่จริงๆ เลยนะ แม่สวยมากเลยนะแม่ ใช่ สวยมากเลย แม่บอกว่าไปทำได้นะลูกนะ พอดีว่าแม่ว่าสวย เห็นแล้วมันกระปรี้กระเปร่า เห็นแล้วแบบกระปรี้กระเปร่ามากเลยพ่อ โอ้ มีขายออนไลน์ด้วยนะคะทุกคนเนี่ย หาเงินทางอากาศนี่นะคะ รถพ่วงพ่อเนี่ย ผลไม้ตายอด วึบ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  พอดีว่ามื้อนี้ ใช่ พอดีว่า โหโห ตายอด ราคาตั้ง 30 ล้านเนี่ย <laughs> นี่นะคะ ก็มีเขามาแวะเต็มทุกอย่างเลยทุกคนเอ้ย นี่ขอบคุณนะคะ ไปแล้วหนูมาซื้อหน่อไม้ร้านพ่อ เนี่ย ลูกค้าขายออนไลน์เยอะ พ่อบอกว่าเห็นก็ทักถามได้นะ โบกมือให้พ่อจอดได้นะ ของพ่อนี่มีทุกอย่างเนาะ อาหารคาวยันอาหารหวานนะคะ รถของพ่อนี่มีอาหารคาวแล้วก็ยันอาหารหวาน ส่วนรถของพี่ยอดก็มีตั้งแต่ผักยันผลไม้นะคะ ทุกคน มีทุกอย่างเลย <laughs> นี่เนาะ สาวแพรมาซื้อหน่อไม้ไปแกงทุกคนนี่ ไปแล้วนะครับ ขอบคุณค่ะ ทั้งสองเลย โอ้โห มีลูกค้าประจำด้วย ลูกค้าสวยแสนสวยมาซื้อทุกวัน นี่นะคะ ทุกคน นับแดกสาวแพรสิมาถ่ายหมากกระถินทุกคน เพราะว่าสาวแพรกินสิแกงหน่อไม้แล้วก็เลยสิเก็บผักกระถินไปแกงเนาะ นะ นี่เนาะ สาวแพรสิเก็บไป หมากกระถินอ่อนๆ เนาะ เก็บหมากกระถินไปแกง ไปกินแกงหน่อไม้ทุกคนเลย ซื้อผักแล้วยังบ่พอได้ ยังเก็บเอาหมากกระถินข้างทางไปกินแกงหน่อไม้ทุกคนเลย บ่แม่นหมากกระถิน บ่ว่าผิด ห กระถินเนาะ กระถินคืนถิ่นทุกคน นี่ บ่รีวิวหลายดอก ร้านเพิ่น ร้านขายกับข้าวก็ได้ เพราะว่าแพรเคยรีวิวไปหลายเทื่อแล้วเนาะ คนอาจสิเบื่อ ก็เลยแบบว่าถ่ายให้เห็นแบบในมุมน้อยๆ เนาะทุกคนเนาะ นี่ เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวกินบ่เบิดเนาะทุกคน เดี๋ยวมาเก็บใหม่ ไปแล้ว ไปแล้ว ใส่กะต่ารถเขาก่อน ไปแกงก่อน เพราะว่านี่มันเป็นเวลา 9 โมง สิ 10 โมงแล้วเนาะทุกคนเอ้ย ไป เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวพอไปถึงบ้านแล้วจะถ่ายให้ดูใหม่เนาะทุกคน ทุกคนเนาะ แพรก็ซื้อผักมาเรียบร้อยแล้วทุกคน อันนี้ก็คือผักที่แบบว่าไปเหลามา จะมากินกับแกงหน่อไม้ ผักบ่ได้ซื้อ อันนี้ผักก็มาจากข้างบ้าน มีเห็ดเนาะ 30 บาท เห็ดแบบเห็ดรวมมิตรว่าซั่นซะ บักอึทุกคน 20 บาท เห็ดหูหนู 10 บาทเนาะ ได้หลายเติบเลย แล้วก็มีมะพร้าวสามหน่วย หน่วยละ 20 บาทเนาะทุกคน น้องนดเพิ่นฝากซื้อเนาะ ก็ซื้อมาคนละหน่วย ผักกะแยงทุกคน กำละ 10 บาท ต้นใหญ่นะ ผักนอกซื้อมากินกับ กำละ 10 บาท บักหลายเนาะทุกคน แล้วก็นี่ <laughs> ของมักในการแกงหน่อไม้ หมากบวบกับหมากน้ำเต้าทุกคน ถุงละ 10 บาท มันเหลืออยู่สองถุง ก็เลยเอามาเลย แล้วก็มีหน่อไม้เนาะ ถุงละ 25 บาท ก็ซื้อมาสองถุงทุกคน ก็เบิดนี่ละเครื่องแกงก็ได้ เดี๋ยวให้น้องนุชดาวไปหาใบยะนางทุกคน ใบยะนางบ่มี เดี๋ยวจะให้น้องนุชไปเอา อยากกินแกงหน่อไม้ทุกคน น้องนุชว่าบ่อยากปานใด เพราะว่าบ่มีข้าวเหนียว ว่าแม่บอกว่าบ่ต้องหาดอกข้าวเหนียว กินข้าวเช้านี่แหละเนาะทุกคน ไป โอเคทุกคนเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งตอนแกงหรือว่าตอนกินก็แล้วกัน น้องนุชเพิ่นหิวข้าวแฮงเลย แม่ก็หิวข้าวเลย 10 โมงเลยทุกคน กำลังกินข้าวเช้า กำลังเฮ็ดงานแล้วเนาะ น้องนุชกำลังลงมาเฮ็ดงานทุกคน ทุกคน เฮ็ดงานแล้วเด้อ เอาน้ำยังเรียบร้อย ไปซื้ออันนั้นเครื่องแกงหน่อไม้นะทุกคนเนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยวพ้อกันใหม่ มา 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 เดี๋ยวสาวแพรก็สิขออนุญาตเด้อทุกคนเด้อ เอามือยุบใส่โลดได๋ มือก็ล้างสะอาดได้แหละเนาะ เอาหน่อไม้ใส่ก่อน เพราะว่าเฮาต้มข้าวเบือ เฮาลวกหน่อไม้อิหยังเรียบร้อย เปื่อยเรียบร้อยแล้ว นี่เฮากับข้าวเบือกับเปื่อยแล้วทุกคนเนาะ เริ่มเปื่อยแน่แล้ว เอาหน่อไม้ใส่แล้วบัดนี้ คนๆ กัน โอ้โห น้ำยานางทุกคนเอ้ย ดำขนาดเลย เขียวอุ่มลุ่มอุ่ม ทุกคน มาเลย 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 เอาผักใส่บัดนี้ ใส่เบิดไป ใส่สิได้กินแล้วทุกคนเอ้ย พอดีแหละ 12 โมงพอดี โอ้ ยั่วๆ เลย โอ้ น้ำเขียวอุ้มตุ้มอุ้มตุ้มเด้ทุกคนเอ้ย แซ่บเด้ ประเทศไทยเขาสิเอิ้นว่าแกงเปอะเนาะ แต่ว่ามันก็สิมีหลายอย่างใส่เนาะทุกคน ถ้าเป็นแกงเปอะ โรยลงไป นี่เดี๋ยวตามหลังทุกคน โอ้ย มันหอมปุยๆ เลยทุกคนเอ้ย ขนาดบ่ทันได้ปรุงรสนัวเลยนี่ แซ่บ ใส่หมากพริกอันนี้นำทุกคน ใส่หมากพริกเขียวๆ นี่เนาะ เอาไว้ปอกๆๆๆ นี่ ผู้ใดอยากกินเผ็ดๆ ก็ยั่วๆ เลยเนี่ย แซ่บ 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 จักหน่อยก่อน ปิดฝาก่อนทุกคน ยังเหลืออยู่ บ่ทันใส่เบิด เปิดฝาพี่น้อง เปิดฝา ปึ๊บ เปิดฝา ใส่เห็ดลงไป บัดนี้สิแล้วทุกคนเอ้ย สิได้กินนะ ปึ๊บ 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 สองมื้อ ใส่สองมื้อทุกคนเอ้ย เปื่อยละ ห้วย เห็ดก็ไปใส่ละบัดนี้ เห็ดไปใส่เลย ใช่ได้เลยทุกคนเอ้ย เห็ดแห้งๆ ย่างแห้งเบิดเนาะ โอ้ ยั่วๆ เลยจ้ะ ยั่วๆ คนขึ้นมาบัดนี้ ลงคนขึ้น ค่อยๆ คนนะทุกคน เดี๋ยวมันสิเปื่อยเบิด มันสิมุ่นเบิดทุกคน โอ้ แซ่บแซ่บ เห็ดสุกก่อนจักหน่อย จึงสิใส่ผักกะแยง แล้วก็ปิดหม้อไว้เนาะทุกคน โอ้ย ตอนเฮ็ดยั่วๆ อยู่ทุกคนเอ้ย เฮ็ดยั่วๆ อยู่ ช่วยอยู่ ช่วยอยู่เลยนี่ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ บ่ได้กินก็แซ่บเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเค อันดับสุดท้าย ผักกะแยงลงไปบาดนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปึ๊บ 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 ใส่ลงไปเลยสิคะ รออะไรล่ะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ ชวบ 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 แล้วก็ปิดฝาสิคะ รออะไรล่ะคะ ปิดฝาแล้วก็ปิดแก๊สสิคะ ปึ๊บ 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 ปิดฝา แล้วก็ปิด โอ้โห แล้วก็ปิดแก๊ส ไปล้างจ้องก่อนพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเปิดอีกเทื่อนึง ทุกคน เปิดฝาครั้งสุดท้าย แวบ ว้าว จะเป็นหอมไวๆ อยู่ทุกคน ผักกะแยงสุกพอดีเลยบาดนี้ ดึงความหอม จบบาดนี้ ทุกคนเอ้ย แล้วละบาดนี้ แซ่บขนาดเลย <laughs> เกลือเต็มเบิดหน้าเบิดตา แซ่บขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บ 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 เห็นแล้วน้ำลายไหลทุกคนเอ้ย ขนาดยังบ่ทันได้กินเลยเนาะ โอ้โห น้ำพอดีเห็ดตัวอยู่ น้ำบ่ได้เป็นไร เห็ดตัวอยู่ทุกคน คน สบายดีอีกเทื่อนึงเนาะ เด้อ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเด้อ เอิ้นไผก็บ่มาทุกคน ตาเอกก็มัวแต่คุยโทรศัพท์ ส่วนน้องนุชดาวก็บอกว่าขอนอนพักก่อน อยากนอนเพิ่นว่าเนาะ สาวแพรก็เลยมานั่งกินคนเดียวทุกคน กินข้าวเด้อทุกคน หิวข้าวแฮง จะมันแซ่บ พอดี 11 โมงครึ่ง จั่งได้กินข้าวเช้า หมากน้ำ มีผักหนอกทุกคนกินกับ แล้วก็ยอดหมากกระถิน เบิดเท่านั้นแหละ ผักกินกับก็ได้ ยอดหมากกระถินอ่อนๆ ทุกคน ว่าสิซื้อผักเกษตรมื้อเช้าก็ได้ ขี้คร้านล้างทุกคนเอ้ย <laughs> กำละ 15 บาท ขี้คร้านล้างเด้อ บ่ซื้อเอาซ้ำ คิดฮอดข้าวเหนียวเด้อ ไม่ได้ บ่มีข้าวเหนียว บ่มีข้าวเหนียวเด้อ กินข้าวสวยหน่อยเดียวทุกคน อยากกินแกงหน่อไม้ หมากอึ แซ่บๆ เลย หมากอึกับมันขนาด สุดยอดเลยแม่ มื้อนี้เป็นมื้อต้นเดือนทุกคน อาหารก็สิดีแน่ เนื่องจากว่าเงินเดือนเพิ่นออก <laughs> อาหารก็สิเลิศแหน่จักหน่อย ก็สิหาเฮ็ดกินแต่แนวมัก หาเฮ็ดกินแต่แนวอยากๆ ทุกคน แนวที่อยากแฮง เนื่องจากว่ามันเป็นมื้อต้นเดือนว่าซั่นซะ หมากกระถินอ่อนๆ ทุกคน ยอดอ่อนๆ เนาะ ยุบโลดทุกคนเอ้ย ใส่มือยุบโลด 5 นิ้วโลดทุกคนเอ้ย จักหน่อยมันสิจับบ่หุ้ม ตำบักหุ่งก็แซ่บ แกงหน่อไม้ก็แซ่บ หมากกระถินนี่ มันบ่มีหมากทุกคน มันมีแต่ยอดมัน ยอดมันก็เก็บเอาข้างบ่อนที่แบบว่าน้องออกกำลัง สนามเด็กน้อยเล่นนั่นแหละทุกคนเอ้ย ผักกะแยงก็หอมห่วยๆ มันสิแย่ๆ ทุกคน เนื่องจากว่าเฮาบ่ได้กินผักกะแยงโดนเนาะ อีกอย่างสะแพก็รู้สึกแบบเสียวฟันเสียวแข้วทุกคน แข้วบ่ค่อยดีปานใดเลย <laughs> โอเค พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยว ขอจบคลิปแค่เพียงเห็นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินคนเดียวเนาะ มันก็คือสิบ่คักปานใด เพราะว่าน้องนดดาวเพิ่นก็บอกขอนอนก่อนเด้อเอื้อยเด้อ ข้อยอยากกินข้าวอยู่ เพิ่นกินมะพร้าวไปลูกหนึ่งทุกคนเนี่ย ซื้อมะพร้าวมาสามลูก เหลือลูกหนึ่งเนาะ ขอนอนก่อนเพิ่นว่า เอื้อยเอ้ย ตื่นมาทีเดียวสิกิน แม่บ่ไหวพ่อแม่น้อง หิวแฮง โอเคพ่อแม่น้องเนาะ อย่าลืมนะคะ ก่อนจะจบคลิป ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะทุกคนเนาะ หรือว่า FC คนใดที่อยากให้สะแพเฮ็ดคอนเทนต์ แล้วก็อีหยังก็คอมเมนต์ให้บอกสะแพนำเด้อ เพื่อสิได้แบบ ว่าสะแพสิได้คิดออกทุกคน พอดีว่าบ่ค่อยฉลาดปานใดในการคิดคอนเทนต์เนาะ จั่งใดก็ฝาก FC เด้อ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจสะแพเนาะ ก่อนจะจบคลิปก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เนาะทุกคนเนาะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้สะแพนำเด้อ สิบ่ได้พลาดทุกคลิปของสะแพเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วนะคะ FC สวัสดีนะคะ สบายดี